บ้านเนี่ยมีส่วนสำคัญกับชีวิตเรานะคะ ชีวิตเราเนี่ยเกินกว่าครึ่งวันเราใช้เวลาอยู่ในบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจัดบ้านให้เอื้อต่อสุขภาพของเราเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะสุขภาพดีขึ้นได้ เราลองเริ่มต้นจากครัวนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องเคลียร์พวกอาหารที่นับว่าเป็นอัปมงคลต่อสุขภาพออกไปก่อนนะคะ ง่ายๆเลยก็คือพวกขนมหวานทั้งหลายที่มีน้ำตาลสูงนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญนะคะ ที่เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอ้วนลงพุง แล้วก็โรคเบาหวานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะเคลียร์พวกขนมหวานที่จริงๆแล้วเนี่ยมันมากเกินไปออกไปซะบ้างนะคะแล้วเราลองเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมาเติมครัวของเราเนี่ยด้วยผักผลไม้หลากสีสันนะคะ เพราะว่าผักผลไม้เนี่ยเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วเขาว่ากันว่าถ้าเรามีใกล้มือเนี่ยใกล้ตาเนี่ยแนวโน้มที่เราจะเอาเข้ามาใกล้ปากก็จะมากขึ้น ถ้าเราทานอาหารอย่างที่ว่าเนี่ยเราก็จะได้รับเกลือโซเดียมลดลงนะคะ ได้รับไขมันส่วนเกินลดลงนะคะ แล้วก็เราก็จะได้ทานผักผลไม้มากขึ้น ก็จะส่งผลให้น้ำหนักของเราดีขึ้น ความดันโลหิตลดลง แล้วก็โรคคอเลสเตอรอลในเลือดสูงลดลงด้วยค่ะ สำหรับน้ำก็สำคัญเช่นกันนะคะ จริงๆแล้วพบว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยบางทีเนี่ยที่อ้วนเนี่ยก็คือจากน้ำตาลในเครื่องดื่มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนน้ำในบ้านนะคะ แทนที่จะทานเป็นน้ำอัดลม หรือว่าน้ำหวาน หรือว่าน้ำผลไม้กล่องสำเร็จรูปที่เป็นน้ำตาลสูงเนี่ยเราปรับเป็นน้ำเปล่านะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเบื่อเนาะอาจจะทำเป็น infused water ก็คือเป็นน้ำแล้วก็ใส่พวกผลไม้ต่างๆที่เราล้างเรียบร้อยแล้วลงไปเนี่ยแล้วก็แช่เย็นๆเท่านี้เนี่ยก็จะได้ความสดชื่นนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องดื่มเป็นน้ำอัดลมกระป๋องค่ะ
Audio Jungle.
บ้านที่ดีเนี่ยก็คือเราควรจะหมั่นเปิดหน้าต่างนะคะ ให้ลมเนี่ยได้พัดผ่านมีการเวนติเลตมีการไหลเวียนของอากาศนะคะคือถ้าเกิดว่าเราปิดเลยเนี่ยว่าไม่มีการไหลเวียนพวกฝุ่นอะไรต่างๆ หรือว่าบ้านใหม่ๆที่มีพวกสารเคมีจากเฟอร์นิเจอร์จากสีนะคะ มันก็จะตกค้างอยู่ภายในบ้านเยอะ แต่ถ้าเราเปิดให้มีการไหลเวียนเนี่ยสารเคมีต่างๆเนี่ยก็จะออกไปได้
Audio Jungle.
ที่เตียงนอนหรือว่าที่ห้องนอนของเราเนี่ยไม่ควรจะมีจอทีวีนะคะ เพราะว่าบางครั้งถ้าเราดูทีวีก่อนนอนเนี่ยแนวโน้มที่จะทำให้เรานอนไม่หลับเนี่ยก็จะมากขึ้น แล้วก็พวกจอเหล่านี้โดยเฉพาะบางคนชอบไถมือถือก่อนนอนนะคะ ซึ่งจริงแล้วมันมีแสงสีฟ้าเนาะที่จะไปยับยั้งการหลั่งของเมลาโทนิน เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนตามธรรมชาติที่จะหลั่งออกมาเพื่อให้เรารู้สึกง่วง ปัจจุบันเนี่ยพอพระอาทิตย์ตกดินเราก็เปิดทีวี เปิดไฟ เปิดไฟนีออนสีขาว ซึ่งพวกนี้มันจะไปทำให้การหลั่งของเมลาโทนินเนี่ยแย่ลง ก็เลยทำให้ปัจจุบันเนี่ยเรามีปัญหานอนไม่หลับกันมากขึ้นค่ะ
Audio Jungle.
สำหรับหมอนะคะ เวลาที่เราจะเลือกบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ย จริงๆเราไม่ได้เลือกแค่ในพื้นที่ตารางวาที่เราอยู่อาศัยหรือว่า private space ของเรา แต่ว่าเราคงต้องดูภาพรวมในส่วนของ common space ที่ใช้ร่วมๆกันด้วยว่า ในหมู่บ้านของเราเนี่ยมี common space มากน้อยแค่ไหน มีพื้นที่ให้เราได้ออกกำลังกาย ให้เราได้วิ่ง ให้เราได้ใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางให้เรากับเพื่อนบ้านเนี่ยได้ใช้ร่วมกันมากน้อยแค่ไหน ซึ่งบอกว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าเราไม่ได้อยู่แค่บ้านหลังเดียว แต่ว่าเราเป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันค่ะ
Audio Jungle.